ปันปันสุทัตตา ปรับลุคแซ่บหลังเป็นลูกสาวคนใหม่ผจก.ชมพู่อารยา ปันปันสุทัตตากลายมาเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวหวานเจี๊ยบ ผู้จัดการส่วนตัวคนดังเรียบร้อยแล้วจ้า ที่ตอนนี้ดูแลดาราระดับตัวแม่หลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นชมพู่อารยา เอมี่มรกต คริสหอวัง กวางเดอะเฟส ดิวอริสรา และพอมาอยู่ร่วมกับสาวฮอตหลากหลาย ปันปันก็เลยขอเปลี่ยนลุคมาแบบแซบๆแพงๆ ตามรอยพี่ๆร่วมสังกัด พร้อมโชว์ภาพเซตนี้ที่เล่นเอาชาวเน็ตต้องร้องว้าว ออกปากเป็นเสียงเดียวกันว่า ปันปันแนวนี้คือดีมาก แทบลืมภาพเต้ยฮอร์โมนเมื่อหลายปีก่อนไปเลย